สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเราในช่อง iam_fahproud นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นมินิรีวิวนะคะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะกลับมาในหมวดรีวิวอีกแล้วนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าแบรนด์โนหนึ่งเมืองไทยนะคะ แบรนด์ที่แบบว่าเหล่าวัยรุ่นและชาวต่างชาตินะคะนิยมซื้อเก็บกันอย่างล้นโขนะคะ นั่นก็คือ 4u2 นั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะมี Product ที่แบบว่าเขาออกมาใหม่และฉันเล็งตั้งแต่แบบว่าภาพโปรโมทเขาออกมาแล้วนะคะลง story ว่าฉันเล็งสีนี้อะไรเงี้ยแต่ทีนี้นะคะก็อย่างที่แบบฉันก็แบบว่าสีมันดูคล้ายกันหมดเลย ก็เลยเฝ้าดูรีวิวของคนหลายๆคนก่อนนะคะ ซึ่งในสวอตตาม Facebook แล้วก็ IG นะคะ ก็คือสีไม่ตรงกันสักคนเลย ก็คืออาจจะเป็นที่แสงแล้วก็สีปากแล้วก็แบบอีกหลายๆปัจจัยทำให้สีมันสวอชออกมาแล้วมันแบบดูแล้วงงๆดูแล้วแบบว่า เอ๊ะ หรือจะสีอื่นดีวะอะไรเงี้ย ฉันก็เลยได้ฤกษ์นะคะ ไปเที่ยวกับคุณการ์ตูนนะคะ ก็แบบเหตุเร่ร่อนไปที่แบบว่าช็อป 4u2 เมื่อวานนี้ค่ะ ก็เลยสอยน้องมา1สีนะคะ ซึ่งก็เป็นสีที่ตรงใจที่แบบเล็งเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะ แล้วพอสวอชออกมาก็คือ โอ๊ย คือแบบตรงใจนะคะ นั่นก็คือน้อง 4u2 รุ่นนี้นะคะ You're Mine Powder Lipstick สีเบอร์ 8 PS I Love You นะคะ ซึ่งมันเหมือนว่า PS I Love You เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวชื่อเพลงสักเพลงนะคะ แล้วความหมายของมันก็เป็นคำว่าปลอผมรักคุณ อุ้ยถ้าคือแบบถ้าแฟนซื้อให้มันจะแบบดีขนาดไหนนะคะ คุณผู้ชายคะซื้อสีนี้ไม่ง้อผู้หญิงนะคะ ดี โอเคค่ะ เราจะมาดูตัวแพ็กเกจก่อนจะไปลงตัวเจาะลึกผลิตภัณฑ์นะคะ เขาจะมีรุ่นชื่อย่อๆนะคะ Your P นะคะ แล้วก็เป็น408 แล้วก็ตามด้วยชื่อสีชื่อแบรนด์นะคะ นี่เลย ครบครันในทีเดียวนะคะ ออกมาเรียบหรูดูแพงดูเกาหลีสุดๆ ซึ่งลองที่ช็อปนะคะ สวยหลายสีมาก แต่อันนี้คือแบบว่าชั่งน้ำหนักมาแล้วนะคะ ว่าสีนี้ฉันน่าจะได้ใช้ได้มากที่สุด ผิวตอนนี้นะคะ ก็คือพร้อมแต่งหน้าแล้ว ก็คือทากันแดดปรับสภาพผิว แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์เล็กน้อย แล้วก็ปัดขนตาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปมหาวิทยาลัยกัน วันนี้ใส่เป็นไปรเวทนะคะ เพราะเป็นค่าพละ แต่เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อ อันนี้คือใส่เพื่อความสวยเฉย <laughs> โอเค เราจะมาเริ่มให้ทุกคนแบบว่าเปิดให้ดูนะคะ ก็คือดึงปกตินะคะ ไม่ได้เป็น magnet แต่อย่างใด นี่ สีปลอกข้างในก็คือจะเหมือนตัวสีลิปเลยนะคะ แต่จริงๆรู้สึกว่าสีไม่เหมือนอะอันแบบของจริงที่เป็นตัวลิปอะมันตุ่นกว่านะคะ เราจะมาสวอชที่มือให้ดูนะคะ แล้วก็ท้องแขนนะคะ โอเค กลิ่นเป็นขนมกัมมี่นะคะ แต่ก็แอบเหมือนยาแก้ไอ something นะคะจำไม่ได้แล้วมันคือยาอะไร แต่เอาเป็นว่ากลิ่นมันประมาณนี้ สัมผัสที่แบบถูลงไป ก็คือรื่นปื๊ด แล้วก็นุ่มมากนะคะ ขออภัยที่มีเสียงรบกวนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเช้าก็เลยแบบอาจจะวุ่นวายนิดหน่อย นี่นะคะ คือแบบเนื้อเขานุ่มลื่นนะคะ แล้วก็ยังมีความชุ่มชื้นหนึบๆ เป็นแป้งๆนะคะ คือแบบไม่ได้แห้งเกอะกัง ลองเบลนดูนะคะ เอาเจ้าตรงนี้แหละมาทาแก้ม นี่นะคะ พอเกลี่ยออกมา มันออกเป็นชมพูตุ่นๆ พีชพีชนัวนัว คือมันแต่ว่าตอนลงปากมันไม่ใช่สีนี้ทุกคน เราจะมาลองทาแก้มให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ยทุกคนมันเกลี่ยง่ายมากอะแต่ก็คือมันอาจจะเกลี่ย ต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าน้องเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น feel เหมือนแบบเป็นเนื้อแบบเนี้ย เป็นแท่งๆอะก็เลยอาจจะต้องแบบ ออกแรงเกลี่ยกว่าแบบน้ำหรือ liquid นะคะ ก็เกลี่ยไปวันนี้เรา จะแบบทาแบบเฉียงนะคะ มันจะได้ลุคแบบสุขุมดูผู้ใหญ่ดูเป็นสาวนะคะ ตรงนี้จะเป็นเด็ก โอเค เราจะมาอีกข้างนึงเนี่ย ทุกคนมันง่ายมากไปหมดอะคือแบบ เนี่ย ก็คือตาหูจมูกปากนะคะ ได้เลย นี่ สีที่ได้จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เราจะมาลองที่ท้องแขนนะ ท้องแขนแอบขาวกว่าตรงนี้นะคะ ก็เลยจะแบบให้ดูกันนะคะ ว่าแบบถ้ามันลงพื้นขาวจะเป็นยังไง เป็นแบบนี้นะคะ สีคือเข้มเวอร์ เมื่อกี้ออกส้มๆนะคะ ทาตรงนี้ปุ๊บออกม่วงๆเฉย งง เป็นสีที่งงมลึกกึกกือมากนะคะ แล้วแบบดูแพงเวอร์ บางคนเขาก็บอกว่ามัน dupe counter brand แต่ฉันไม่ได้ใช้ counter brand ก็เลยไม่รู้ว่ามัน dupe อะไรนะคะ นี่นะคะทุกคน เราจะมาลงที่ปากกันค่ะ เราจะแบบทำการแบบ เกลี่ยๆข้างล่างก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะบิวให้ดู อันนี้ทา layer บางๆนะคะ ก็จะเหมือนเป็นแบบลิปที่แบบว่าปรับสภาพสีปากนะคะ อันนี้มันจะเป็นโทน MLBB นะคะ ซึ่งทาแล้วนะคะ มันก็จะเหมือนสีปากจริงอะไรจริงนะคะ ไม่ติงนาง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนสีปากจริงอะที่มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็สม่ำเสมออย่างตอนแรกนะคะ ก็จะมีความคล้ำ แล้วก็จะเห็นเป็นรอยแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ขอบปากอะค่ะ ที่มันม่วงๆคล้ำๆดำๆนะคะ ตอนนี้ก็คือน้องแบบจางไปแล้วนะคะ ใครที่แบบว่าค่อนข้างเป็นคนที่ผิวแทนแล้วปากของคุณนะค่อนข้างคล้ำสีนี้ มันก็คงจะลอย แต่ว่าก็คิดว่าคงจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร เอามาเป็นสีแบบเบสได้นะคะ แล้วก็ผสมกับสีอื่นก็คือสีปัวปังมากนะคะ ก็คือควรมีติดทุกคนจริงๆ ลองบิวที่ข้างในปาก อันนี้แพ็กเกจดีกว่าเดิมนะคะ แพ็กเกจยูราไมรุ่นเก่าก็คือมันก็ดีนะคะ แล้วก็มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นแบบเจ้าสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งอันนั้นมันแอบหักง่ายก็เลยไม่ได้เอฟมา อันนี้นะคะแพ็กเกจดูแบบแข็งแรงก็เลย จัดมา ไม่แน่ใจนะคะว่าในกล้องสีเป็นยังไง แต่ว่าตอนที่เราเห็นหน้าตัวเองจริงๆอ่ะ มันเป็นชมพูนูดติดม่วงๆ จะกลีบบัวก็กลีบบัวได้ แต่เป็นกลีบบัวที่แบบอ่อนนะคะ ถ้าทุกคนเคยดูแบบว่าคลิปเก่าของเรานะคะ ที่จะเป็นชมพูกลีบบัวอันนั้นมันจะเข้มแบบม่วงๆนะคะ แต่อันนี้ก็คือม่วง แต่ยังม่วงไม่สุดอะค่ะ ติดไปทางชมพูซะมากกว่า สีแบบสวัสดีค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ สนใจสอบถามเรื่องอะไรคะ <laughs> มากเลยอะแบบ feel call center เวอร์โอเค ความติดทนไม่ได้ทนขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าทุกคนเห็นไหมตัวน้องเขาแบบ มันเป็นความครีมครีมแป้งๆนะคะ คือก็จะติดทนระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แบบทนทนนะคะ ทนสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็จะเริ่มแบบหลุดลอกแล้วก็หายจางไปนะคะ ประมาณนั้น เติมได้ทั้งวันนะคะ ราคา 199 คิดว่าถ้ามีโอกาสจะไปซื้อสีนี้ตุนเพิ่มนะคะ เพราะว่า 4U2 เขาจะไม่แบบผลิตเพิ่มใช่ไหม เขาก็จะออกเข้าใหม่เรื่อยๆพอเขานี้หมดนะคะ ก็ไปเลยนะคะ ไปแล้วไปเลย ถ้าจะทำมาขายใหม่ก็จะเป็น repackage ใหม่ re สีใหม่นะคะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบจะตุนนะคะ เป็นสีที่แบบว่ากันตายอะ่ะ แล้วก็แบบ ก็ไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไทยแบรนด์ไหนเขาทำสีเป็นโทนเนี้ยทุกคน เรารู้สึกว่ามันดีอะในราคานี้มันดูแบบ ขับผิว นัว ดูสุภาพ ดูแบบ จะแซบก็ได้นะคะ ถ้าแบบคุณแต่ง smoky eye นิดนึงอะก็จะแบบ แซบมีอะไรหรอ อย่างเงี้ย <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอจบมินิรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ อุ๊ย ขออีกนิดนึง ขอนิดนึง เราอยากจะลองเอามาทาตาให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งเราจะเกลี่ยประมาณนี้นะคะ ก็คือตาแก้มปากของแท้ ไม่รู้นะคะว่าในกล้องจะเห็นชัดไหม ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยเห็นตัวเองเหมือนกัน <laughs> โอเคค่ะ ก็ลงไปที่หางตานะคะ ประมาณนี้ เฮ้ย นัว มันนัวมาก มันเข้ากับแก้มกับปากพอดี เพราะมันเป็นสีเดียวกันน่ะ ทุกคน ฉันเชียร์สีนี้นะ แต่เหลือให้ฉันซื้อบ้างนะ <laughs> ฉันว่าสีนี้มีสิทธิ์จะโซเอาแน่ๆอะ แน่ๆอะ คือนอกจากแบบบล็อกเกอร์จะชอบหลายคนแล้วฉันก็เป็นดันเป็นหนึ่งในนั้นด้วยอะ คนน่าจะแบบมารุมมาตุ้มกันไปซื้อน้อง โอเคค่ะ คือจะจบคลิปแล้วแต่ก็ลืมนะคะ ฉันเอาทิชชู่มาทำไมนี่ โอเค เราจะมาให้ทุกคนดูนะคะว่าแบบถ้าน้องทาแบบใส่แมสอะจะติดแค่ไหน คือบอกเลยว่าลิปทุกชนิดนะคะ ก็ติดแมสแม้แต่ lip tint นะคะ มันก็จะแบบมีความซึมๆไปที่แมสได้นะคะ แต่ตัวนี้นะคะ เราจะมาทดสอบว่าถ้ามันนาบกับแมสน่าจะเป็นยังไง ซึ่งเราก็คือแบบให้คนดูเองดีกว่า ติดมาประมาณนี้ค่ะ คือมันเป็นครีมเป็นแป้งๆอะแต่ความมันที่มันอยู่ในนี้มันกลับแบบ ไม่ได้แบบเยิ้มจนแบบว่ามันติดแผ่นกระดาษทุกคนดู เนี่ยเมื่อกี้ฉันกดแล้วก็รีดแล้วนะ แต่แบบ มันออกมาแค่นี้ค่ะ ก็ไปพินิจพิจารณากันเองว่าแบบสีนี้รุ่นนี้ควรซื้อไหมนะคะ บ๊ายบายนะคะ ก็เจอกัน EP หน้าค่ะ EP สั้นๆนี้นะคะ ก็ขอจบไปแล้วนะคะ ก็คือแบบ แตกแตนอะสวยแตกแตนเหมือนเป็นนางฟ้าจุติมาเกิดนะคะ พอทาแล้ว